โรงพยาบาลเด็กสมิติเวชอินเตอร์เนชั่นแนลนะคะจัดงาน Family Love and Protection นะคะไข้เลือดออกยิ่งไม่รู้ยิ่งต้องป้องกัน เชิญชวนคนไทยนะคะป้องกันไข้เลือดออกกันทั้งครอบครัว พร้อมให้ความรู้ไข้เลือดออกในทุกมิตินะคะตั้งแต่อาการนะคะการรักษาการป้องกันนะคะและทางเลือกในการป้องกันด้วยการฉีดวัคซีน ไปเมื่อวันที่ 27 มีนาคมที่ผ่านมา พร้อมเชิญคุณตู่ภพธรนะคะและครอบครัวมาร่วมสนทนาแนวทางป้องกันไข้เลือดออก ส่งเสริมให้ทั้งผู้ปกครองนะคะและลูกน้อยเสริมเกราะป้องกันไข้เลือดออกกันทั้งครอบครัว โดยมีแพทย์หญิงสุรางคณานะคะรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มโรงพยาบาลสมิติเวชและโรงพยาบาล BNH นะคะและผู้อำนวยการโรงพยาบาลเด็กสมิติเวชอินเตอร์เนชั่นแนลพร้อมด้วยแพทย์หญิงวิริยานะคะกุมารแพทย์ด้านโรคติดเชื้อโรงพยาบาลเด็กสมิติเวชอินเตอร์เนชั่นแนลเข้าร่วมงานอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับอาการไข้เลือดออกในเด็กกับผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ต่างกันมากนะคะ แต่หลักๆเลยก็คือว่าถ้าเราเป็นไข้เลือดออกครั้งแรกอาการอาจจะไม่ค่อยรุนแรงหรืออาการน้อย แต่ถ้าเป็นไข้เลือดออกครั้งที่ 2 อาการก็จะค่อนข้างเยอะขึ้นได้ โดยอาการหลักๆ ก็จะมีไข้สูงลอยค่ะประมาณ 3-7 วัน นอกจากนั้นก็จะมีปวดศีรษะ ปวดกระบอกตา ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ปวดกระดูก หรือบางคนอาจจะมีปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนเบื่ออาหาร แล้วก็มีเลือดออกผิดปกติตามชื่อค่ะ อย่างเช่น อาเจียนเป็นเลือดหรือว่ามีเลือดกำเดาไหลได้ค่ะ สิ่งที่ต้องระวังคือในเด็กบางครั้งเราบอกเราไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องดูแลใกล้ชิดนิดนึง อย่างเช่นว่าถ้าน้องๆ เริ่มมีไข้สูงลอยสัก 2-3 วันกินยาไปแล้วไม่ดีขึ้น หรือน้องทานอาหารไม่ได้ หรือน้องดูซึมกว่าปกติ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องฉุกคิดไว้ในใจค่ะ ว่ามีโอกาสจะเป็นไข้เลือดออกก็แนะนำพบแพทย์ได้ค่ะ การป้องกันไข้เลือดออกโดยรวมแล้วเนี่ยก็จะมีแนวทางหลักๆอยู่ 3 แนวทางนะคะ แนวทางที่ 1กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายเนาะแนวทางที่ 2 ก็คือป้องกันยุงกัด แนวทางที่ 3 ก็คือการฉีดวัคซีนค่ะ ค่ะสำหรับไข้เลือดออกในเด็กก็เป็นโรคที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้เพราะยุงก็อยู่ทั่วๆไปในแถวๆบ้านเราอะนะคะ ก็อาจจะต้องเฝ้าระวังอย่างที่บอกคือวิธี 3 วิธีคือป้องกันยุงกัดกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย แล้วก็ฉีดวัคซีนป้องกันไข้เลือดออกค่ะ
มันเป็นโรคที่เราต้องระวังตัวค่ะ เพราะว่ามันจริงๆมันง่าย มันเกิดขึ้นกับบ้านเราง่ายง่ายมากๆ โดยเฉพาะกับเด็กหรือว่ากับผู้ใหญ่อะไรเงี้ย เพราะว่าเราก็แบบออกไปเล่นข้างนอกตลอด หรือว่าในบ้านมันก็คือมียุง อยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เราก็ เดาไม่ได้เลยว่าเมื่อไหร่เราจะโดนเชื้ออันนั้นมาถึงตัวเราอะไรเงี้ยมันแจ็คพอตมากๆ
เหมือนแจ็คพอตเนาะ ครับครับก็ฟังคุณหมอแล้วก็เป็นข้อมูล ที่ทำให้รู้สึกว่า ทำไมเราจะไม่ฉีดนะครับวัคซีนเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็น
อืม
คือบ้านเราเป็นประเทศที่ยุงชุกอยู่แล้วไม่ว่าเราจะป้องกันยังไงไม่ว่าเราจะพยายามจัดการกับแหล่งน้ำรอบบ้านเรายังไงยังไงมันก็ต้องมีเพราะฉะนั้นเราไม่รู้จริงๆว่าวันไหนเราจะเจอกับยุงลายตัวนั้นที่มันมีเชื้อนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าการฉีดไว้ป้องกันไว้
อืม ป้องกันไว้ก่อน
มันให้ความอุ่นใจพวกเรามากที่สุดครับ คือถ้าไม่ได้พูดถึงวัคซีนนะครับเราก็ควรจะที่จะ เก็บบ้านให้ดีเก็บขยะให้ดีทิ้งน้ำเปลี่ยนน้ำปิดภาชนะที่อาจจะเก็บน้ำได้รอบๆบ้านถ้าใครเลี้ยง
อืม
มีบ่อน้ำสวยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยในบ้านนะฮะก็ควรจะเลี้ยงปลาไว้เพื่อให้กินลูกน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอบางทีเราอาจจะลืมตัวบางที
อืม
เราอาจจะไม่ได้เก็บ บอก
ถ้าเป็นประจำค่ะ
อะไรอย่างนี้ไว้เป็นประจำเพราะฉะนั้นบางทีมันเกิดขึ้นเร็วมากจริงๆครับยุงมาไข่แป๊บเดียวมันก็เป็นลูกน้ำแล้วอะผมว่าก็ต้องทำกันอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ถ้า
ใช่
เรารู้สึกว่าทำแค่นั้นแล้วมันยังไม่พอก็ผมว่าวัคซีนก็เป็น option ที่ดีครับ
ของสำหรับนุชถ้าจะป้องกันได้มันก็คือเวลาที่เขาออกไปเล่นข้างนอกค่ะก็คือหมั่นฉีดยากันยุงอันนี้ก็คือสิ่งที่ควรทำเป็นประจำอะนะคะแล้วก็เวลาเปิดบ้านปิดบ้านอะไรอย่างเงี้ยคือเปิดให้สปิดให้สนิท
อืม
ค่ะแล้วก็เรื่องขยะเรื่องการแบบการมีแอ่งน้ำแหล่งน้ำต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนที่พี่ตู่บอกไปก็คือหมั่นทำให้มันเป็นประจำเป็นเหมือนแบบชีวิตประจำวันของเรา
อืม
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะสามารถเข้ารับบริการนะคะได้ที่โรงพยาบาลเด็กสมิติเวชอินเตอร์เนชั่นแนลศรีนครินทร์ชั้น 3 และที่โรงพยาบาลเด็กสมิติเวชอินเตอร์เนชั่นแนลสุขุมวิทนะคะชั้น 2 หรือจะสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่เว็บไซต์รวมไปถึงที่ call center นะคะ 020222222 ได้เลยนะคะ